สวัสดีครับ ผมใหม่ณรงค์วิทย์นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง FPL WIT ผ่านไปแล้วนะครับ ห้า เกมวีคก็ค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียวนะครับสำหรับฤดูกาลนี้เนื่องจากว่ามีปัญหาให้ต้องแก้ทุกวีคเลยนะครับ เรื่องนักเตะเจ็บโดยเฉพาะนะครับ เจ็บกันระนาวเลยนะครับผม เพื่อนๆก็คงจะเจอปัญหาเดียวกันเยอะนะครับในช่วงนี้ทั้งตัวเหลืองตัวแดงนะครับ ก็คงน่าจะวุ่นวายกันน่าดูเหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเกมวีคห้านะครับ จบลงไปแล้วนะครับ ก็มาดูอันดับในลีกของเรานะครับ ที่หนึ่งนะครับ ขึ้นมาเป็นคุณบุ้ง ที เอช นะครับ ได้ไปถึง เจ็ดสิบหก คะแนน คะแนนรวม สี่ร้อยสามสิบ คะแนนนะครับ ตอนนี้ก็ไปดูทีมคุณบุ้งกันเลยนะครับผม ทีมค่อนข้างโอเคเลยครับ กองหลังโหดมากนะครับ มีทั้งชอ อลองโซ แคนเซโล ลิบราเวนโตนะครับ ทั้งอลองโซกับแคนเซโลก็ได้แต้มไปเยอะนะครับ ส่วนกองกลางก็มีกัปตันซาร่านะครับ ตามมาด้วยเบนรามากับราฟินญานะครับที่ทำคะแนน ส่วนกองหน้าก็เป็นโรนัลโดนะครับ อเล็กซานเดอร์อาร์โนนัดนี้ไม่ได้ลงมานะครับ ก็เลยน่าจะเป็นลิบราเมนโตนะครับที่ได้ลงมาแทน ก็ทีมค่อนข้างโหดนะครับ มีกองหลังที่ดีมากๆ และยังมีอันโตนิโอรออยู่นะครับในเกม week นี้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วนะครับสำหรับคุณบุ้ง ที เอช ส่วนทีมของผมใน week ที่แล้วนะครับ ได้ไป หกสิบเก้า คะแนนนะครับ ลบสี่ ก็เหลือ หกสิบห้า นะครับ อันดับก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อันดับ FPL WIT ขึ้นมาเป็นอันดับที่ เจ็ดสิบ นะครับ อันดับโลกก็ประมาณ แสนหนึ่ง นะครับผม คะแนนรวม สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนนะครับผม ก็กองหลังนะครับ มีตัวที่ช่วยไว้ได้ก็คือเบนไวท์นะครับ ที่ได้ clean sheet แล้วก็มีโบนัสนะครับ ส่วนลิบราเมนโตนะครับ ถึงแม้จะโดนใบเหลืองก็เก็บ clean sheet ได้นะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็ไม่ค่อยทำอะไรนะครับ ได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง คะแนนนะครับ ส่วนกองกลางนะครับ ก็นำทีมโดยกัปตันซาร่านะครับ โหดมากๆนะครับ นี่ถ้าไม่โดนใบเหลืองก็ได้คะแนนเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าไม่ถอดเสื้อนะครับผม แต่ว่าโจต้านะครับ ค่อนข้างน่าเสียดายมากนะครับ เนื่องจากมีโอกาสยิงจ่อๆแต่ไม่เข้านะครับ ไม่งั้นคะแนนเยอะกว่านี้นะครับ ส่วนบราวฮิลนะครับ ที่จำเป็นต้องเอาลงมาแทน เนื่องจากอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยเจ็บไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็มีเบนราม่านะครับ ที่ยิงแล้วก็ฉลับเข้าไปได้โบนัสด้วยนะครับ ได้ไป สิบ คะแนน ส่วนราฟินญาก็ มีข่าวว่าอาจจะเจ็บแต่ว่าก็ยังลงได้ประมาณ หกสิบ กว่านาที แล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับ ก็เลยได้ไป แปด คะแนนนะครับ แล้วก็โรนัลโดนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ยิงทุกนัดที่ลงนะครับ ก็ยังยิงไปหนึ่งประตูแต่เสียดายคะแนนโบนัสไม่ได้นะครับ นัดนี้ก็ได้ไป หก คะแนนนะครับผม ก็ทีมโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ มีเป็นไว้ที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับ มาช่วยเพิ่มคะแนนได้นิดหน่อยนะครับ ส่วน Transfer Plan นะครับก็ตอนนี้คิดว่าอาจจะยังไม่เอาใครเข้ามาเพิ่มนะครับ แต่ถ้าจะเอาก็น่าจะเป็น Conor Gallagher นะครับ อาจจะเอามาแทน Brownhill นะครับ ตัวกองกลางตัวที่ ห้า นะครับ เนื่องจากว่าดูจากสถิติแล้ว เขาก็เป็นคนที่มีโอกาสได้คะแนนเยอะนะครับ เอ็กซ์ จี สองจุดหก นะครับ ได้เล่นไปแค่ สี่ นัดเท่านั้นเองนะครับ ส่วน เอ็กซ์ เอ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับ คะแนนต่อแมตช์นี้ได้ไปถึง เจ็ดจุดศูนย์ เลยนะครับ Fixture ก็ถือว่าแย่สลับดีนะครับ ก็มีนัดที่ดีอยู่บ้างนะครับ อาจจะสลับลงมาใช้ได้นะครับผม แล้วก็ราคาแค่ ห้าจุดหก ล้านเท่านั้นเองนะครับ แล้วดูด้วยสายตาเขาก็เป็นคนที่เป็นหัวใจของทีมพอสมควรนะครับ นอกจากซาฮาแล้วก็มีกาลาเกอร์นี่นะครับ ที่จะได้เล่นลูกฟรีคิกบ้าง แล้วก็เข้าไปป้วนเปี้ยนในกรอบเขตโทษอยู่เป็นประจำนะครับ มีโอกาสยิงไกลอยู่พอสมควรนะครับ ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ เทียบกับอิสมาอิลาซานะครับ ที่ fixture จะดีกว่าในช่วงสั้นๆนะครับผม ก็กำลังดูดูอยู่นะครับผม ส่วนทีมผมสำหรับ gameweek หก นี้นะครับ ผู้รักษาประตูก็ยังเป็นซานเชสเหมือนเดิมนะครับ จริงๆตัวสำรองก็ฟอสเตอร์นี่ก็ได้ลงตัวจริงแล้วนะครับ นัดนี้ได้เจอนิวคาสเซิลนะครับ แต่ว่าคิดว่าซานเชสเจอคริสตัลพาเลสก็น่ามีโอกาส clean sheet มากกว่าอยู่นิดนึงนะครับ ก็เลยเอาไว้เป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้จะไปเยือนก็ตามนะครับ ส่วนกองหลังคนอื่นๆนะครับ เริ่มต้นที่ซูฟาวนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนเข้ามาก็เก็บไปได้แค่ clean sheet เดียวนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะได้หนึ่งคะแนนเนื่องจากโดนใบเหลืองด้วยนะครับ แต่ว่านัดนี้ได้ไปเยือนลีดส์ซึ่งทีมเนี่ยไม่สมบูรณ์เลยนะครับ ขาดทั้งแบมฟอร์ด แล้วก็ราฟินญานี่ก็ชัวร์แค่ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจะได้ลงก็เลยคิดว่าอาจจะมีโอกาสเก็บ clean sheet ก็ได้นะครับในนัดนี้ก็เลยยังเก็บเขาไว้ก่อนนะครับ ส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับก็มีข่าวแล้วนะครับว่าเขาหายจากอาการป่วยแล้วสามารถลงเล่นได้ในนัดเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนัดนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเก็บ clean sheet ได้อีกนัดหนึ่งนะครับ อาจจะลุ้น Attack Return ได้ด้วยนะครับสำหรับอเล็กซานเดอร์อาร์โนส่วนลุคชอนะครับก็แมนยูนี่ก็เก็บ clean sheet ยากเย็นเหลือเกินนะครับ แต่ก็ยังหวังให้เขาได้ Attack Return อยู่บ้างนะครับสำหรับลุคชอนัดนี้ได้เล่นในบ้านเจอวิลล่านะครับ ก็หวังว่าจะแมนยูจะเก็บ clean sheet ได้สักทีนะครับ ส่วนลิบราเมนโตนะครับโอ้สอง clean sheet ไปแล้วนะครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับราคา สี่จุดศูนย์ นัดนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับ เจอกับวูฟซึ่งก็ยังไม่ค่อยคมนะครับ จบสกอร์ไม่ค่อยได้ถึงแม้จะมีการบุกที่เยอะนะครับ แต่ว่ายังยิงไม่เข้าสักทีนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ลุ้น clean sheet แล้วก็ลุ้น Attack Return นะครับสำหรับลิบราเมนโต ส่วนกองกลางนะครับก็ลิเวอร์พูลสองตัวเหมือนเดิมนะครับโจต้ากับซาร่านะครับโจต้านี่ก็อดทนถือมาเรื่อยเลยนะครับตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่ทำอะไรนะครับแต่เขาก็ได้สามคะแนนเรื่อยๆเนื่องจากได้ clean sheet ตลอดนะครับลิเวอร์พูลก็สุดยอดมากเหมือนเดิมนะครับก็นัดนี้ได้โอกาสนะครับเจอเบรนท์ฟอร์ดก็หวังว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือไม่ถ้าลงเป็นตัวสำรองก็น่าจะมีโอกาสทำคะแนนได้อยู่นะครับสำหรับโจต้าเนื่องจากเฟอร์มิโน่ก็มีข่าวว่า เริ่มจะหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับแล้วก็แต่ยังไม่ได้ซ้อมรวมกับคนอื่นนะครับไม่แน่ใจว่านัดนี้อาจจะยังไม่ได้ลงนะครับโจต้าก็น่าจะได้ทำงานอีกนัดนึงนะครับอย่างน้อยอาจจะ ช่วยช่วยยิงหน่อยนะครับนัดนี้มาไม่ยิงมาสองนัดแล้วนะครับโอกาสเยอะเหลือเกินส่วนซาร่านะครับก็ยังดูดีเหมือนเดิมนะครับเล่นได้ดีมากๆนะครับในช่วงต้นฤดูกาลนี้แล้วก็ดูทุ่มเทเพื่อทีมมากกว่าจะยิงประตูคนเดียวนะครับเนื่องจากบางจังหวะเขาก็เลือกที่จะส่งให้เพื่อนที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านะครับผมก็ยัง คิดว่าซาร่าเป็นนักเตะที่สุดยอดเหมือนเดิมนะครับนัดนี้ก็หวังว่าจะมีคะแนนอีกตามเคยนะครับ ส่วนลาฟินยานะครับตอนนี้ขึ้นตัวเหลืองส้มๆนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเจ็บสะโพกนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับถึงลงไปก็ไม่รู้สภาพร่างกายจะเป็นยังไงนะครับและด้วยกองหน้าอย่างแบมฟอร์ดก็เจ็บไปเจ็บยาวเลยนะครับไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นก็ คงไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับกับราฟินยานะครับ ก็อาจจะเอาลงมาไว้เผื่อเขาได้ลงนะครับถ้าเขาไม่ได้ลงก็อาจจะต้องเป็นตัวสำรองแทนนะครับ ส่วนเบนรามานะครับก็ฟอร์มดีนะครับยิงได้เรื่อยๆนะครับทำคะแนนได้เรื่อยๆเลยนัดนี้ได้ไปเยือนลีดส์ที่ทีมไม่สมบูรณ์อย่างที่บอกนะครับกองหลังก็ไม่มีกองหน้าก็ไม่มีนะครับก็หวังว่าเวสต์แฮมนัดนี้จะถล่มลีดส์ได้นะครับผมหวังว่าจะยิงเยอะๆหน่อยนะครับ ส่วนกองหน้านะครับก็อันโตนิโอนะครับตอนนี้ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะดีพอให้เป็นกัปตันเลยไหมนะครับตอนนี้ก็ใส่รองกัปตันไว้อยู่นะครับยังไม่ได้ตัดสินใจ ก็อย่างที่บอกนะครับลีดทีมไม่พร้อมเลยแต่เวสต์แฮมเนี่ยตรงกันข้ามเลยนะครับทีมรุกนี่อย่างโหดเลยนะครับนัดล่าสุดในเกมลีกถึงแม้จะส่งชุดผสมก็ยังสามารถชนะแมนยูไว้ได้ด้วยนะครับผม ในเกมคาราบาวครับ ถึงแม้อันโตนิโอจะถูกเก็บไว้นะครับก็นัดนี้หวังว่าอันโตนิโอจะระเบิดฟอร์มนะครับได้พักมาเต็มที่นะครับ หวังว่าจะยิงได้เยอะๆสักสองลูกนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่บางคนก็จะมีกองหน้าแค่ลูกากูกับโรนัลโดไม่มีอันโตนิโอนะครับก็ถือว่าเป็นตัว differential ในเกม week นี้เลยนะครับ ส่วนโรนัลโดนะครับก็ลงทุกนัดยิงทุกนัดเลยนะครับก็หวังว่านัดนี้จะยิงได้อีกนะครับได้เจอวิลล่าในบ้านตัวเองในโอลด์แทรฟฟอร์ดนี้ก็เชื่อได้เลยนะครับว่าแมนยูจะมีแบบพลังแฝงนะครับแล้วก็โรนัลโดก็จะมีพลังแฝงเป็นพิเศษนะครับน่าจะทำประตูได้เช่นเคยนะครับก็เลยให้เป็นกัปตันอยู่นะครับในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะต้องไปดวลกับมาร์ติเนสของวิลล่าที่ค่อนข้างเหนียวนะครับแต่ก็เชื่อว่าแมนยูน่าจะเอาอยู่นะครับสามารถเก็บชัยชนะได้ในนัดนี้ครับ ส่วนตัวสำรองนะครับ คนแรกก็เป็นเบนไวท์นะครับ ได้เล่นในบ้านเจอกับสเปอร์สนะครับ ก็ถ้าสมมุติราฟินญาไม่ได้ลงนะครับ เบนไวท์ก็จะลงมาแทนนะครับ แล้วก็ตัวสำรองคนที่สองบราวฮิลก็เป็น dead leg นะครับ มีโอกาสได้ลงแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็หวังว่าคงไม่ต้องใช้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าผมตัดสินใจจะเปลี่ยนตัวเข้ามาเพิ่มก็จะคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้นะครับ ผมว่าจะเอา กาลาเกอร์เข้ามาแทนบราวฮิลเลยดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจริงใจจริงเนี่ยอยากเก็บสอง transfer ไว้ game week หน้าเอากองหลังเชลซีเข้ามานะครับ ก็สำหรับทีมผมก็ประมาณนี้นะครับ game week นี้เพื่อนๆกัปตันใครกันบ้างนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับ สำหรับผมก็ยังสองจิตสองใจนะครับ เนื่องจากโรนัลโดก็ชอบมาก อันโตนิโอก็โอกาสดีมากในนั้นนี้นะครับ ก็ยังลังเลอยู่นะครับผม สำหรับคอมเมนต์ของคลิปที่แล้วนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับของคุณลิวมีนส์นะครับ เจ้าเก่านะครับ บอกพร้อมครับนะครับ ไวมากนะครับ เร็วกว่าผมอีกนะครับ ผมยังไม่ทันคอมเมนต์เลยนะครับ ก็กัปตันใครนะครับ ผมถามไปคุณลิวมีนก็กัปตันซาร่าไปนะครับ ก็ได้คะแนนเยอะสุดเลยนะครับสำหรับซาร่า week ที่แล้วผมก็ได้ถามเพื่อนๆนะครับว่า ถ้าใครมี ดี ซี แอล มีอันโตนิโอเนี่ยเอาออกกันไหมนะครับ แล้วก็ลังเลว่าจะเอาลบแปดเอาแบมฟอร์ดเข้ามาเพิ่มอีกคนดีไหมนะครับ คุณจักรพันธ์นะครับ บอกว่าดีครับจะได้เหมือนผมครับ ก็คุณจักรพันธ์ลบแปดไปแล้วเหรอครับ ได้ใครมาบ้างนะครับ คุณจักรพันธ์เนี่ยเอาบรูโน่ อันโตนิโอ ดี ซี แอล ออก แล้วก็เอาโรนัลโด ราฟินญา แบมฟอร์ดเข้านะครับ ล่าสุดเห็นในทวิตบอกราฟินญาเจ็บนี่จริงไหมนะครับ ก็ผมก็เพิ่งรู้นะครับ หลังจากที่คุณจักรพันธ์บอกก็เข้าไปดู ก็เห็นข่าวไม่ชัวร์นะครับ สุดท้ายก็ราฟินญาก็ได้ลงนะครับ แล้วก็แต่ว่าสำรองผมก็คือลิฟราเมนโตเจอแมนซิตี้นะครับ แต่สุดท้ายลิฟราเมนโตก็ได้เก็บ clean sheet ได้นะครับ ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดลบแปดเอาแบมฟอร์ดเข้ามานะครับ เนื่องจากไม่อยากติดลบเยอะ ก็ถือว่าโชคดีพอสมควรนะครับ ถึงแม้แบมฟอร์ดจะได้คะแนน แต่ว่าก็เจ็บยาวไปเลยนะครับ ก็ต้องมาเสีย transfer เปลี่ยนออกไปอีกนะครับ ถือว่าค่อนข้างโชคดีเลยนะครับสำหรับผม ก็คุณสนุกดีนะครับ ก็คอมเมนต์มาเหมือนเดิมนะครับ บอกว่า เออผมก็ถามว่ากัปตันใครนะครับ คุณสนุกดีก็กัปตันซาร่าตามเสียงส่วนใหญ่นะครับ ก็น่าจะได้คะแนนเยอะไป ตามๆกันนะครับ คุณเพชรชิมนะครับ บอกว่ากำลังรออยู่เลยครับ <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับ week ที่แล้วที่ช้าหน่อยนะครับ อัปโหลดคลิปตอนวันแข่งเลยนะครับผม คุณเพชรชิมก็มีถามว่าระหว่างเอาโทนี่ออกกับเอาโอบาเฟมี่ออกอะไรคุ้มกว่ากันนะครับ ก็ผมก็คิดว่า อ่าแล้วคุณเพชรชิมก็บอกให้เชียร์โจต้าซาร่ายิงเยอะๆนะครับ ผมก็คิดว่าเออต้องดูทีมโดยรวมนะครับ ว่าจะเล่นแบบหน้าสองหรือหน้าสามนะครับ ถ้าสมมุติเราจะเล่นหน้าสองเนี่ย เราก็ไม่ควรเอาโอบาเฟมี่ออกนะครับ ก็จะกลายเป็นหน้าสามแล้วตำแหน่งอื่นมันก็จะเกินมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็ไม่รู้คุณเพชรชิมนี่ได้เอาโทนี่ออกหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่านัดที่แล้วก็ยิงได้ไปถึงสิบสองคะแนนนะครับผม คุณกันกันนะครับบอกว่ากัปตันซาร่าเหมือนกันครับขอให้ได้ขอให้โดนนะครับแหมก็กัปตันซาร่าเข้ากันทุกคนเลยนะครับ week ที่แล้วคุณสุวิทย์นะครับบอกว่า week นี้กด wild card แล้วเอาโรนัลโดกับซาร่าเข้ามาเรียบร้อยสองคนนี้ควรเอาใครเป็นกัปตันดีนะครับ ผมก็บอกว่าตอนนี้ผมกัปตันซาร่านะครับได้เล่นในบ้านกองกลางแค่ยิงลูกเดียวก็ได้คะแนนเยอะแต่โรนัลโดก็ดีเลยเลือกไม่ถูกนะครับ อ๋อ คุณสุวิทย์ก็บอกว่าเลือกกัปตันเป็นโรนัลโดลุ้นหืดขึ้นคอเลยครับโรนัลโดก็ยังดีนะครับที่ยิงไปลูกหนึ่งได้หกคะแนนนะครับแหมไม่ยอมเชื่อกันนะครับผม <laughs> ต่อไปคุณประธานนะครับบอกว่าผมกัปตันซาร่าแต่กลัวมาเน่ยิงมากกว่านะครับ ก็บอกถ้ามาเน่ยิงซาร่ากับโจต้าก็อาจมีโอกาสมีส่วนร่วมนะครับ คุณสุวิทย์นะครับบอกว่ากองหน้ามี ซี อาร์ เซเว่น โรนัลโดนะครับวาร์ดี้แบมฟอร์ดเห็นโปรแกรมลีดค่อนข้างดีแล้ว week หน้าค่อยดึงอันโตนิโอเข้ามาเหมือนเดิมนะครับผมก็เลยบอกว่าวาร์ดี้นี่โปรแกรมดีเลยเป็นตัว diff ที่ดีนะครับส่วนแบมฟอร์ดก็นัดนี้น่าจะยิงนะครับแต่ก็ได้แค่จ่ายนะครับส่วนตัวผมว่าถ้าหน้าสามตัวนี้ถือยาวได้เลยครับอันโตนิโอไม่จำเป็นแล้ว โอ้แต่ว่าคุณสุวิทย์ก็ดีเลยนะครับกองหน้ายิงได้ทุกตัวเออได้คะแนนทุกตัวเลยนะครับแบมฟอร์ดได้แค่ assist แต่ว่าแบมฟอร์ดนี่เจ็บยาวไปเลยนะครับคุณสุวิทย์ก็อาจได้โอกาสเปลี่ยนเอาอันโตนิโอเข้ามาแทนแบมฟอร์ดแล้วล่ะครับสำหรับเกม week นี้ คุณพาคินนะครับบอกว่าการติดลบคิดคะแนนยังไงนะครับไม่เคยเปลี่ยนตัวติดลบเลยยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับก็สุดยอดมากๆนะครับเป็น manager ที่ดีมากเลยครับเราควรเอาแบบอย่างนะครับไม่ควรจะติดลบเยอะนะครับก็ปกตินะครับมันจะมี free transfer ให้ week ละตัวนะครับก็สะสมได้สูงสุดแค่สอง free transfer ถ้าสมมติเราเปลี่ยนเกินก็ติดลบตัวละสี่นะครับ แล้วก็คุณพาคินถามว่าแล้วมันจะหายติดลบใน week ถัดไปหรือเปล่านะครับคือคะแนนติดลบเนี่ยมันจะไปติดลบที่คะแนนรวมของเรานะครับโดยมันจะเริ่มไปติดลบตอนเริ่มต้น game week นะครับอย่างเช่นคะแนนรวมก่อน game week ห้าสมมุติได้สามร้อยยี่สิบคะแนนถ้าเราเปลี่ยนตัวเกินจนลบสี่นะครับ พอ game week ห้าเริ่มแข่งเนี่ยคะแนนเราก็จะเหลือสามร้อยสิบหกคะแนนนั่นเองนะครับก็เป็นแค่การยกตัวอย่างนะครับผม คุณรังสรรค์นะครับถามว่า Wild Card ใช้ยังไงนะครับผมก็ได้แนะนำคลิปไปให้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าใคร อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกการใช้ชิปต่างๆนะครับผมก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับในคลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆลองไปดูได้นะครับเป็น basic การใช้ชิปนะครับผม คุณอโลนนะครับบอกว่ากัปตันโดยันจบ season เลยนะครับโอ้โห โหดจริงๆนะครับแต่มองน้องตู้อยู่นะเจ๊นะจ๊ะอ๋ออาจจะมีโรนัลโดกับลูกากูสองตัวนะครับ week นี้ก็โรนัลโดก็ยิงไปนะครับก็น่าจะดีอยู่นะครับสำหรับทีมคุณอโลนนะครับ คุณบุ้ง ที เอช นะครับบอกว่าสุดยอดขึ้นที่หนึ่งของลีกแล้วไม่รู้จะอยู่ได้นานไหมนะครับขอ capture ไว้ก่อนนะครับก็คุณบุ้งเนี่ยขึ้นที่หนึ่งตั้งแต่ week ที่แล้วนะครับส่วน week นี้เนี่ยขึ้นที่หนึ่งประเทศไทยแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับคุณบุ้งรีบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมมีลุ้นแชมป์เลยนะครับปีนี้ ครับผมก็มาอัปเดตตารางคะแนนของเดือนกันยายนนะครับ ตอนนี้ที่หนึ่งเป็นคุณทีมเงาวารีนะครับ เกมวีคนี้ได้ไปถึงหนึ่งร้อยสี่คะแนน คะแนนรวมหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคะแนนนะครับ ก็ที่สองตามมาติดๆนะครับ เย็นนี้มีอะไรกินนะครับ <laughs> แหมชื่อทีมแต่ละคนก็ได้ไปหนึ่งร้อยหกสิบคะแนนนะครับ ก็คุณบุ้งนะครับ ได้ที่หนึ่งคะแนนรวม ตอนนี้ยังอยู่ที่สามของคะแนนเดือนกุมเอ่อเดือนกันยายนด้วยนะครับ คุณ อาร์ ดี ดี อีกคนหนึ่งนะครับ ได้เท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคะแนน ก็ยัง สูสีนะครับ โอ้ ที่ ที่ห้านะครับ เป็นคุณฟูยักษ์ แล้วก็ที่หกเป็นคุณว่านนะครับ ก็คุณว่านนี่ก็เป็นแชมป์ของ คราวที่แล้วนะครับ ถ้า อ๋อ ถ้าคุณว่านนะครับ รบกวนช่วยติดต่อเข้าไปทาง ThingsMart ด้วยนะครับ ทาง Facebook ก็ได้นะครับผม เข้าไปใน Message นะครับ ขอที่อยู่ในการรับรางวัลด้วยนะครับ ของปีที่แล้วนะครับ คุณว่านยังไม่ติดต่อเข้ามาเลยนะครับผม ของรางวัลยังรออยู่นะครับ รบกวนติดต่อด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ ThingsMart นะครับ ระบบ Smart Home ที่ราคาไม่แพงนะครับ เพื่อนๆ ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ เพื่อนๆนะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ช่วยกันกดกันด้วยนะครับ ตอนนี้ เก้าร้อย กว่าซับแล้วนะครับ ก็ใกล้จะพันเต็มทีแล้วครับ อยากให้ถึงพัน Subscribe เร็วๆนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดช่วยกันกดเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวีคนี้นะครับ เพื่อนๆกัปตันใครก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ และ ผมจะเปลี่ยนตัวกาลาเกอร์เข้ามาเลยดี หรือว่าจะเป็นอิสมาอิลาซาดีนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ช่วยในการตัดสินใจหน่อย ก็เพื่อนๆนะครับ ขอให้วีคนี้เนี่ยได้คะแนนกันเยอะๆ ดูบอลกันให้สนุกเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ